ไปใส่ ไป ใส่นอนนะน้องลา เจ้าอยู่ใส่นวลใน คนงาม
ไทยแอร์เอเชีย เครื่องดื่มแซซี่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ว้าวแหวนแหวนวันนี้ จะพาคุณผู้ชมออกไปสู้ลมร้อนกันที่เมืองพัทยาค่ะ เมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และไม่เคยหลับไหล วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่มิโมซาเมืองแห่งความรัก สถานที่ที่จะเป็น signature แห่งใหม่ของเมืองพัทยาค่ะ จุดเด่นของมิโมซาพัทยาแห่งนี้อยู่ที่สถาปัตยกรรมค่ะ ที่จำลองเอาความน่ารักของเมืองโคมาประเทศฝรั่งเศส เมืองแห่งความรักที่ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในสิบของเมืองที่โรแมนติกที่สุดในโลก นอกจากนี้ยังผสมผสานด้วยร้านค้าที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไทย ร้านอาหารนานาชาติ สินค้าพื้นเมืองและการแสดงต่างๆ เรียกได้ว่าคุณจะได้สัมผัสบรรยากาศอันแสนโรแมนติก พร้อมกับกลิ่นอายแบบไทยๆ โดยไม่ต้องไปไกลถึงฝรั่งเศสเลยทีเดียว แหมแหวนก็หวังลึกๆนะคะ ว่าจะได้มีโอกาสสัมผัสถึงความโรแมนติกกับเขาที่นี่บ้าง
เจ้าอยู่ใส่นวลใน คนงาม เจ้าพี่มาเจอคนงามมาตามหางเดินทั่วเศรษฐี ตัวถิ่นมาจนดีตัวมิตรไม่ดีไม่มีดวงเก่ามองเห็นน้องเจ้าไม่เห็นมาสักทีไม่เห็นน้องเจ้าไม่เห็นมาสักที กลุ่มใจจริงๆฮักผู้หญิงยิ่งก็หมดสน เรา มันคนจน มันหน้ามนเขาไม่มอง เรามันจนได้ยังไง ก็ ตา คงไม่มอง ว่าจน ร้องก็ไม่พอเอ้ย คนรวยรวย คุณ
ฮะ ค่ะ
คุณเห็นไหมเนี่ย
เห็นอะไรคะ
ตังค์หายหมดเลยอะ
แล้วเมื่อกี้มีตังค์อยู่ในนั้นเหรอ
ตังค์เป็นหมื่นเลย
จริงเหรอคะ
เป็นเพราะคุณแท้ๆแฟนๆเอาเงินกลับไปหมดเลยอะ
ทำไมอ่ะ
คุณต้องชดใช้นะ
ฮะจ่ายให้เป็นหมื่นเลยเนี่ยเหรอ
ครับ
เออแล้วแล้วจะจ่ายยังไงล่ะคะ
คนสวยๆอย่างคุณพอมีทางครับ
แปลว่าอะไรนะพอไปทาง
สวยสวยก็จริงนะสาว ขาวก็จริงนะน้อง เอาเด็กกับผมสักมื้อ ก็
เอ่อที่นี่
มันก็พอจะได้นะครับ
อ๋อหลังที่เลิกงานแล้วเหรอคะ
ก็อย่าเรียกว่างานเลยครับถือว่าเป็นงานอดิเรกนะครับ
อืม อ๋องานอดิเรก
งานหลักผมอยู่เทฟฟานี่ฮะ
อ๋ออยู่ที่มันนี่โอ้โหน่าให้นะคะ
เป็นรปภอยู่นั่น
อ๋อเป็นรปภพี่คงจะชอบแนวนั้นนะ
รองปลัดอำเภอ
อ๋อเป็นระดับอำเภอแล้วอย่างนี้ก็
ได้
ก็งั้น
พอได้สักมื้อไหมฮะ
ขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนละกันนะคะพอดีเหนียวตัวนิดหน่อยอุ้ยแหมคุณพี่ก็
เปลี่ยนให้ไหมฮะ สวย ดี สวยก็จริงนะสาวเห็นเงินแล้วละบ่เอาเด้อยังละละละบ่เอาเอียงละบ่เอาเลยยัง ขอนได้นั่งเด็กกินข้าวน้ำจากมือโอ้ย
งั้นเดี๋ยวน้องแหวนเตรียมอาหารไปเองแล้วกันนะ
ฮะ โอ้ เงินหมดแล้ว
พอเห็นเสื้อผ้าพื้นเมืองแบบนี้ ดูสวยดี แต่คุณผู้ชมอาจจะคิดไม่ออกใช่ไหมคะ ว่าจะ mix and match ยังไงให้ดูสวยเก๋ วันนี้แหวนก็มีไอเดียการ mix and match มาฝากกันค่ะ แม้จะไม่ใช่เทรนด์ใหม่อะไร แต่ก็สามารถสร้างสีสันให้กับหน้าร้อนแบบนี้ได้เป็นอย่างดี และถ้าคุณผู้ชมเป็นหนึ่งในเหล่า fashionista แล้วก็แฟชั่นแนวนี้คงจะผ่านตาคุณผู้ชมบนรันเวย์มาบ้างแล้ว เพราะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไทย แบรนด์นอก และร้านเสื้อผ้าแนว street ก็ต่างพร้อมใจกันหยิบเอาเสน่ห์ในแบบดั้งเดิมนี้ มาผสมผสานทั้งนั้นเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้แหวนเลยต้องขอลอง mix and match กับเขาดูบ้างค่ะ ช่วงหน้า เมื่อพี่อีทพาแหวนไปดินเนอร์สุดโรแมนติกใต้แสงเทียนและกระติบข้าวเหนียว จะหวานแหววขนาดไหนอีกสักครู่เดียวค่ะ